ครับก็ได้พบเจอกันนะครับวันนี้ซึ่งจะมีพระที่ทุกท่านนั้นยังไม่เคยพบเจอนะครับพระเนื้อสามกษัตริย์นะครับซึ่งเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ ทีนี้ก็ก่อนจะคุย เรื่องหลวงปู่ทวดนั้นก็ คุยเรื่องเป็นมาก่อนนะครับที่ผมได้คุยกับ ผู้ได้รับพระมานั้น เขาก็บอกว่า พระนี้สมัยนั้นสมเด็จพุทธาจารย์โตสร้าง ใน สมัยรัชกาลที่สี่นะครับปี สองพันสี่ร้อย นะครับมีไว้แจก ข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่นะครับ สีสามสีนี้ก็สามกษัตริย์นั้น เขานั้นให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับสมัยแต่ก่อนนะครับ นี่คือ เป็นไปเป็นมานะครับถ้าปัจจุบันนี้ เขาก็ให้นึกถึงว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ นี่คือพระของหลวงปู่ทวดนั้น สมเด็จพุทธาจารย์โตนั้น สร้าง ในสมัยรัชกาลที่สี่นั้นก็ ปลุกเสกพิธีงานสมโภชใหญ่ทีเดียวเลยนะครับนี่ก็ลองไปดูประวัตินะครับเผื่อเจอท่านผู้หลักผู้ใหญ่นั้นแล้วก็ เอามาคุยให้ฟังนะครับผมก็ได้พระมา ก็อยากจะเอาลงให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับ ซึ่งหลวงปู่ทวดถ้าทุกท่านนั้นดูนะครับไม่ว่า จะออกวัดไหนสร้างวัดไหนหลวงปู่ทวดนั้นศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตานั้นมีความคมชัดทีเดียว นะครับเส้นจีวรนั้นต้องคมเม็ดบัวต้องคมหน้าผาก เห็นไหมครับคมปิ๊บทีเดียว เห็นไหมครับ ด้านข้างด้านหลังนี่ด้านหลังนะครับ มีทั้งพญาครุฑ นี่แหละครับทำไมพระถึงอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะว่าพญาครุฑนี้ถือว่ามีอำนาจวาสนาทีเดียวเห็นไหมครับ นี่ก็พญาครุฑนะครับ ต่อไปผมก็จะหยิบองค์ ต่อไปให้ดูนะครับ ดูนะครับเนื้อสามกษัตริย์นั้น ค่อนข้างจะชัดทีเดียว องค์นี้ดูครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนี้ เห็นไหมครับ จะเป็นเฉลิมพลนะครับ เฉลิมพล สมัยแต่ก่อน ที่ต่อคำว่าเฉลิมพลนั้นเป็นแค่นามนะครับเป็นนามผู้สร้างพระของหลวงปู่ทวด สมัยแต่ก่อนก็เป็นของวัดช้างให้ทีเดียวนี่นะครับนี่ก็เนื้อสามกษัตริย์นะครับนะครับ ต่อไปนะครับจะหยิบให้ดูนะครับว่า พระนั้น ของผู้หลักผู้ใหญ่นั้น ทำไมถึงเขาชอบ พระนาคเงินทองทีเดียวนะครับทำไม ไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอนะครับนานๆจะได้เจอทีก็ จัดเอามาให้ทุกท่านนั้นได้ดูแล้วก็ได้สะสมกันนะครับ ถ้าท่านอยากสะสมพระของหลวงปู่ทวดนั้นท่านก็โทรไปตามเบอร์ที่ผมจะให้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก เจ็ด สี่ นะครับโทรไปสอบถามดูราคากันนะครับ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับผมนั้นเป็นแค่สื่อกลางให้ด้านหลังนี้จะมีหมูตัวเล็กๆหลายตัวทีเดียวเห็นนะครับ จะ สวยทีเดียวกับพระชุดนี้พระชุดนี้นั้น ไม่ค่อยพบไม่ค่อยเจอนะครับส่วนมากจะอยู่กับข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ทีเดียวนี่ก็ เขาก็เอามาให้ผมนั้นได้ลงแล้วก็ให้ทุกท่านได้ชมนะครับชมกันนะครับเนื้อสามกษัตริย์ ว่าเนื้อสามกษัตริย์นั้น เป็นเช่นไรก็ได้ดูนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับดูความสวยความงามนะครับว่าพระนั้น ต้องมีความสวยความงามทีเดียวนี่เห็นไหมด้านหลัง นะครับ เฉลิมพลอยู่ด้านหลังนะครับ พระนั้นเขาสร้างนั้นก็จะเก็บความเรียบร้อยความสวยความงามของพระอยู่แล้วนะครับนี่ก็ มาให้ทุกท่านนั้นได้ ศึกษาหรือว่า จะเช่าหาบูชาก็ดูนะครับแล้วก็เช่าหาบูชากันได้นะครับเมื่อท่านมีโอกาสแล้วก็ โทรสอบถามได้ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก เจ็ด สี่